อีกหนึ่งคนนะครับที่ถือได้ว่าเป็นเทวดาของแฟนๆมาอย่างยาวนานในแง่ของการช่วยเหลือสังคมก็คือเขาคนนี้ยูแจซอกครับ เจ้าของสมญานาม เอ็ม ซี หรือพิธีกรแห่งเกาหลีครับ คือล่าสุดก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยได้บริจาคเงินรวม หนึ่งพันแปดร้อย ล้านวอน หรือประมาณสัก สี่สิบเก้า ล้านบาทไทยนะฮะให้กับการกุศลโดยเงินจำนวนนี้ก็มาจากโปรเจกต์งานบันเทิงที่สืบเนื่องจากรายการวาไรตี้โชว์ Hangout with You ที่ยูแจซอกเองนะฮะก็เป็น host หรือว่าพิธีกรหลักครับ
ซึ่งในจำนวนนี้ครับก็รวมถึงโปรเจกต์ผลงานเพลง ซักทรีนะที่ยูแจซอกเรนและอีโฮริเนี่ยได้ร่วมร้องรวมทั้งโปรเจกต์ Refund Sisters ซึ่งถือเป็นภาคขยายของวง trio ซักทรีนะฮะโดยสมาชิกก็ประกอบไปด้วยอีโฮริ ออมจองฮวา เจสซี่ และฮวาซาจากวงมามามูด้วยครับ
นะก็ช่วยเหลือกันมีมากก็บริจาคก็ช่วยกันเยอะๆหน่อยนะฮะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ